สวัสดีครับ สวนธนภัทรสกลนคร นะครับ อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆ นะครับ มาชมการ ตอนกิ่งนะครับ ไผ่ยักษ์น่านนะครับ วันนี้เราจะทำ วิธีไหน เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะครับ
สวัสดีค่ะ ทีมงานธนภัทรค่ะ ขั้นก่อนอื่นจะพามาชมขั้นตอนแรกเลยค่ะ ขุยมะพร้าว มีคัตเตอร์ กรรไกร แล้วก็เชือกค่ะ ขั้นตอนที่เราจะตอนกิ่งกันนะคะ
นะครับ เป็นอุปกรณ์เนาะ
ใช่ค่ะ อุปกรณ์ก่อนอื่นเราต้องมาแต่งกิ่งให้เขาก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ กิ่งที่เราจะตอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆ สังเกตจะเห็นเขาจะมีรากอากาศ นี่ค่ะ เขาจะมีรากอากาศของเขา นี่ค่ะ เขาจะมีรากอากาศออกมาแล้ว เราก็ เอาถุงมาครอบ ตอนเขาได้เลยค่ะ ยังไงเขาก็ติดค่ะ เพราะเขามีรากอากาศ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกกิ่งมีรากอากาศแล้วค่ะ เขาพร้อมเกิด เราก็แต่งให้เขาก่อนค่ะ แต่งไปเรื่อยๆ
ลักษณะลำใหญ่มาก ตัวนี้มีจะมีลักษณะพิเศษด้วยนะฮะ จะเป็นอ่าขบเป็นลำที่ขบฟัน
ค่ะ
ตัวนี้เรารอลุ้นกันนะครับ
แล้วก็ ตัดปลายเขาออกเลยค่ะ เพื่อที่จะ ไม่ให้เขาไปเลี้ยงปลายแล้วค่ะคราวนี้ ตัดออกเลย อุ๊ย แต่งกิ่งแขนงเขาออกเพื่อจะได้หุ้มถุงได้ค่ะ เพราะว่าเขาใหญ่ ตอเขาใหญ่อยู่ค่ะ ลักษณะนี้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ ขุยมะพร้าว แล้วก็ แล้วแต่คนถนัดนะคะ นี่ถนัดกรรไกรค่ะ บางคนก็เอาคัตเตอร์กรีด เผอิญเป็นคนซุ่มซ่ามอะค่ะ กลัวจะบาดมือเอาค่ะ เอากรรไกรดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ แหวกเขา แหวก เพื่อที่ให้เขา หุ้มตอเขาใหญ่ แล้วเราก็มาเตรียมเชือก
สูตรมะพร้าวนี่มีมีสูตรไหมมีสูตรไหม
มีค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่แช่น้ำไว้สามวันค่ะ วันที่สามนี้เราก็จะใส่น้ำยาเร่งรากช่วยเขาหน่อย เขาก็จะมีน้ำยาเร่งรากไป ในตัวเขาก็จะออกรากไวกว่า ค่ะ แล้วก็ หุ้มได้เลยค่ะ หุ้มแล้วก็ตุ้มตูดเขา บีบน้ำเขาออกหน่อย ตุ้ม แล้วก็บีบ ให้เขามิด แล้วก็เอาเชือกรัด รัดให้แน่นเลยค่ะ รัดสัก สักสองอันค่ะ กัน ให้เขาแน่นๆค่ะ รากเขาจะได้ ออกไวออกง่ายๆ วิธีตอนไม่ยุ่งยากมากนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เราก็รอดูผลงานได้เลยค่ะ แต่เขาก็จะออกรากมาให้เราเห็นเลยค่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ บีบ น้ำเขาออก ก็ประมาณนี้ค่ะ
นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะ ตอนไปถึงกิ่ง บนยอดสุดนะครับ เท่าที่รากอากาศ หรือ เท่าที่เราจะ ตอนได้นะครับ
ตอนได้
หลังเสร็จจากนั้นนะครับ เราก็จะตัดปลายนะครับ ปลายยอดทิ้งเลย เพื่อจะให้สารอาหารเนี่ยไม่ไปเลี้ยงยอดแล้วนะครับ ให้สารอาหารเนี่ยมาเลี้ยงที่ตุ่ม นะครับทำให้รากเนี่ยออกตุ่มได้เยอะนะครับ
แล้วก็ออกไวขึ้น
ใช่ครับ ใช่แล้วจะออกไวขึ้น นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย นะครับ หรือข้อแนะนำ หรือต้องการพันธุ์ไผ่ นะครับ ตัวอื่นเพิ่มเติม นะครับ ติดต่อมาทางเพจ สวนไผ่ธนภัทรนะครับ สกลนครนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ด้านล่างให้ให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ โอกาสหน้า เราจะพาเพื่อนๆไปชมไผ่ตัวไหนเนี่ยรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ